ไหมครับท่านอุทัยยังอยู่ไหมฮะ
ครับก็อยากจะขอเชิญชวนนะฮะท่านพี่น้องที่ว่า
เดี๋ยวอย่าเพิ่งถ่ายท่านอุทัยยังอยู่ไหมครับ
มีโอกาสนะฮะ
กลับแล้วถ่ายเลยนะถ่ายรูปกับวัดเลย
ก็จะได้ไปร่วมบุญ ที่
พ่อเจ้าวาด
บึงกาฬไปสร้าง
ไม่อยู่เนาะ
ค่ะ
พระสีวลี
ต่อไป
498
พระสีวลีเนี่ย
ต่อไปหมายเลข
ไปครั้งนี้เนี่ยนะ
9 9
499
สร้างตั้ง
วัดคำยาคู
ความสูงเนี่ย
วัดคำยาคู
77 เมตรเชียวเลย
วัดป่าคำยา
แล้วก็เป็นองค์ใหญ่ตอกเสาเข็มก็ตั้ง200กว่าต้นนะฮะตอนนี้เนี่ย
นี่หลวงพ่อเจ้าวาด พี่ไปถึงรถเหรอคะ
ยังขาด
ต้องหอบตูค่ะ
เสาเข็มอีกตั้ง100กว่าต้นประมาณอีกเกือบ 200 ต้นนะครับ
จะถึงรถทุกงานจังหวัดครับพี่
ก็ยังต้องขาดปัจจัยอีกตั้งเยอะนะครับ
มาถ่าย รูปกับหลวงพ่อครับ
ถ้ามีโอกาสก็อยากจะขอเชิญชวนพี่น้องนะฮะ
คำยาคูติดอยู่ตรงไหนครับ คำยาคู
ไปร่วมบุญสักครั้งหนึ่งและท่านจะรู้สึกว่ามีความอิ่มบุญอิ่มใจกันมากเลยนะฮะ
อ๋อพี่เดี๋ยวมาแล้วว่าครับมาเขามาถ่ายรูปกับหลวงพ่อ พี่จันด้วยมาถ่ายรูป
แล้วก็พร้อมกันนี้ผมก็วันนี้ก็ได้กลับมา
พี่มานั่งข้างหลวงพ่อได้เลยค่ะ
ทำบุญต่อที่จังหวัดกาฬสินธุ์นะฮะ
ไม่ต้องเดิน สองคนไปอยู่ข้างหน้าด้วยป่ะ
เป็นสถานที่ที่ว่าสวยงามมาก
เราอยู่กับ มา
นะครับเป็น วัดที่วัดพุทธวาสภูสิงห์นะครับ
ท่านประธานเราสายยังมาปลุกผม
ที่ตรงนี้เนี่ยผมก็ไม่เคยมาก็รู้สึกมาครั้งนี้ก็รู้สึกว่า ก็ประทับใจนะครับ
มาถ่ายรูปครับ
ก็ได้ร่วมบุญ ในการที่ว่าท่าน
หมดเลยนะ เป็นเห็นผมไหม สาธุ
ประธาน มูลนิธิศิวลี คือ ผมรู้จักในนามของคุณป๊อปนะครับ
สาธุครับอ้าวตอบไปเลยอันนี้วัดคำยาคูนะครับขอบคุณครับเอาเจ้าภาพนะ
ก็ มาชวนผม มาที่นี่ แล้วก็รู้สึกว่าอิ่มบุญมากนะฮะเพราะว่า
อาจารย์พระยานสิคนนี้เป็นเจ้าภาพครับที่
ทางมูลนิธิเนี่ย
ถ่ายรูปอยู่เนี่ย
ศิวลีเนี่ยก็ได้บริจาค
บริจาค 30,000สร้างองค์นี้นะครับ
ทำบุญบริจาค
เอาไปถ่ายรูปหน่อยครับถ่ายรูปหน่อยค่ะ
ศิวลีจำ
อาจารย์หญิงเชิญค่ะ
ความสูงก็ประมาณ2 เมตรกว่านะครับ
มาถ่ายรูปหน่อยจะได้อัญเชิญไปแล้วครับ
ก็ดูแล้วก็มีความรู้สึกอิ่มบุญอิ่มใจครั้งหนึ่งเหมือนกันนะครับถ้ามีโอกาสนะ
หมายเลขต่อไป
ก็ขอเชิญชวนท่านพี่น้อง
501ค่ะวัดป่าไม้แดงอำเภอเมืองค่ะ
มาร่วมบุญในครั้งนี้อีกครั้งหนึ่งนะครับ
วัดป่าไม้แดง
แดง
ครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ
โอ้ปีนี้โอ้ได้พระอาจารย์มาด้วย
กดติดตามเรื่องราวดีๆ ได้แล้วที่ YouTube หรือ Facebook Fanpage มูลนิธิพระสีวลี ศิลปินดาราสายบุญ